ทิตตปริยาจโซตเอวเมสตังเอกังสมยังภควาขยายังวิหารติอายาสีเสสัตถิยพิโคสหาเสนาตตถโคภควาพิโคมันเตสิสัพพังพิขเวทิตังจินจะาพิขเวสัพพังอธิตังจักขุพิขเวทิตังรูปาทิตาจักขุวิญญาณังอธิตังจักขุ สัมภาโสทิโตยัมปิดทางจะคูสัมภาสป่าจยาวว่าจะทเวทายตังสุขังวาทุขังวาทุขมาสุขังวาตัมเปียทิตังเจนาทิตังอาทิตังราคขิณาโทสักขินาโมหขิณาอาทิตังชาติยาชรามรณินาสุเกหิปริเทเวหิตุเกหิโทมนาเสหิอุปายาเซหิอทิตันติเวทามิ โสตังอะิตังสัทธาอะติตาโสตวิญญาณังอะิตังโสตสัมภะโสติโตยัมปิทังโสตสัมภะสัปจะยาวปิชะติเวทิตังสุขังวาทุครังวาทุขมะสุขังวาตัมเปียติตังเจนะติตังอะิตังราคะกินาโทสักกินาโมหะกินาอะิตังชาติยาชรามรรณะสุเกหิปริเทเวหิทุเกหิโตมนะเสหิปายาเส เอตีตัณฑ์ที่ว่ามิขานังอติตังขันติตัตฑ์ขานวิญญาณังอติตังขานสัมภสุติตัวยำปิทังขานสัมภสปะจะยาวปิใชิเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุขมะสุขังวาตัมปิอติตังเกณฑ์นาติตังอติตังราคักขินาโทสักขินาโมหักขินาอธิตัง ชาติยาสระมรณะโสเกหิภริเทเวหิทุเกหิทุมนาเสหิอุปายาเสหิอาทิตติวัฏฐามีชิวหาทิตตระสาทิตาชิวาวิญญาณัติตังชิวาสัมผัสโสทิตโตยัมปิทัง ชิวหาสามพาสปัจจะยาวปัจฉิตเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุขมาสุขังวาตัมเปียธิตังเกนาธิตังอาทิตังราคะขินาโตสังขินาโมหะกขินาธิตังชาติยาชรามรุนนัสสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนาเสหิปายาเซหิธิตันติวทาเม กายโยทิโตโพธาพาทิตากายวิญญาณังอาทิตังกายะสามภะโสทิโตยัมปิทังกายะสามภะสัพพะเจยาปัจจิติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอทุขมาสุขังวาตามเปียธิตังเกนะธิตังอาทิตังราคะกินาโทสักทินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชรามรณนีนัสเกหิปอริ เทเวหิตุเขหิตุมนัสเซหิตุปายาเซหิตุิตันติวัฒนมิมโนอติตุตมาติตามโนวิญญาณัติตังมโนสัมภัสโสติตัวยำปิทางมโนสัมภสปัจยาปัจจิเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุขมาสุขังวาตามปิอาทิตังเกนาทิตังอาทิตังราคักขินาโทสักขินาโมหักขินา อาทิตตังชาติยาชรามารณะสุเกหิปรทเทเวหิตุเขหิโทมนสเซุปายาเซอาทิตตันติอุทามิเอวังป้าสังพิขเวสุตวาริยสาวกุจักุสเมิงเปนิพินทติโรเปสุเปนิพินตติจักุวิญญาเนเปนิพินตติจักุสัมภเสเปนิพินตติยัมปิทังจักุ สามพสสปัจจะยาวปชะติไว้ท้ยยีตังสุขังวาทุขังวาอุตุขมาสุขังวาตาสมิงเปีนิพินทัเตอโสตาสมิงเปีนิพินทัดเตอสัตเทสุเปีนิพินทัเตอโสตวิญญาณีเปีนิพินทัเตอโสตสามภสเสเปีนิพินทัเตอยมปิทังโสตสามภสสปัจจะยาวปชะติไว้ท้ยยีตังสุขังวาทุขังวา อตุขมาสุขังวาตาสมิงเปีิิพินทเติคานสมิงเปริิพินทตียคันเทสุเปริิพินทตีคานาิญญาเนเปีิิพินทติคานสัมภาเสเปีิิพินทตียัมพิทางคานสัมภัสปัจจะยาวปัจจิตเวทยยตังสุขังวาทุกังวาทุกขมาสุขังวาตาสมิงเปีิิพินทเติ ชิวหายญเปรียญพินทัดเตยระเสสุเปรียญพินทัติชิวหาวิญญาณนิเปรียญพินทัติชิวหาสัมภเสเปรียญพินทัดตยอัมปิทางชิวหาสัมภะสัปัจยาปชติตเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอทุขมาสุขังวาตาสมิงเปรียญพินทัติกายยาสมิงเปรียญพินทัดเตยพุทธเพสุเปรียญพินทัติกายวิญญาณนิเปร นิพินทตเกายยสัมภาเสเีนนิพินทตเตยัมปิทางกายสัมพาสปัจจะยาวปัจจิติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุขมาสุขังวาตัดสมิงเปนิพินทตเตมันสมิงเพนนิพินทตเตทั้เมสุเีนนิพินทติมโนญาเนเีนนิพินทติียมโนสัมภาเสเีนนิพินทติยัมปิทางมโนสัมพาสปัจจะยาวปัจจิติเวทยยตัง สุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัสมิงเปรินิพินทตินิพินทางวิราชติวิราคาวิมุตติวิมุตตสัมิงวิมุตตามีติยานังโหติหินาจาติวุสิตังพมัจริยังกตังภรณียังนาปรังอิทัตตายาติปะานาติติอิทมโวจชาภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตุง Kata si tanggapi nantung, ikmasemin capa na ya karna seming panjang maneh, tasapiku sahasasaanu patah ya asewehikita ni wi mo ching suutee, karna tara karna suut, ewa su tang e kang sama yang pakawa para na wiharati wi harati si patah ne ye tatakwo pakawa pencapok kie piku aman te รูปังพิกเวานาัตารูปังใจทางพิกเวอตาภเวิสันยิทางรูปังภาทายะสังวัตเตยะละเพถ้าจะรูปเปว,วังเมรูปังโหตัวเอวังเมรูปังมาโหสิติยะสมาจะโกพิกเวรูปังนาตาตาสมารูปังภาทายะสังวัตตินัจลภัติรูปเปว,วังเมรูปังโหตัว เอวังเมีรู้ปังมาหูสีติเวทนานัตตาเวทนาจันทิทางพิกเวอัตาภวิสานยิทางเวทนาพาธายะสังวัตเตยละเพธาจะเวทนายเอวังเมีเวทนาหูตัวเอวังเมีเวทนามาหูสีติยนสมาจะโกพิกเวเวทนาอนัตตาตาสมาเวทนาพาธายะสังวัตตินจลาปติเวทนา ยะเอวังเมวทธานาหูตุเอวังเมวทธานามาหูสิติยะสัญญานัตตาสัญญาจาอิทางพิกเวตาภวิสันยิต่างสัญญาภาทายะสังวัตเตยรพเพทจะสัญญายะเอวังเมสัญญาหูตัวเอวังเมสัญญามาหูสิติยะสมาจโกพิกเวเวทนา สมาจโคภิกเวสัญญานาตตาสมะสัญญาพาธายาสังวัตตินาจลปติสัญญาญาเอวงมิสัญญาหูตุเอวงมิสัญญามาหูสีติสังขารานาตาสังขาราใจทางภิกเวอตาอภวิสังสูนยิทางสังขาราพาธายาสังวัตเตยุงละเพธะจะสังขารีสูเอวงมิสังขาราหูตุเอวงมิสังขารามา อเฮสุนเตียยสมาจะโกภิกขียสังขารานาตาตัสสมาสังขาราัาทายะสังวัตเตียนาจลาภติสังขารสุเอวังมสังขาราหูตุเอวังมสังขารามาเฮสุนเตีย วิญญาณังอนัตตาวิญญาณังใจทางพิฆเวตาบะพวิสสันยิธังวิญญาณังอนัววิญญาณังอภาทายสังวัตเยละเพธาตาวิญญาณีวังมีวิญญาณังโหตุวังมีวิญญาณังมาหิสอโหสิติยัสมาสโคพิฆเววิญญาณังอนัตตาวิญญาณังอภาทายะ สังวตตินจลภติวิญญาเนวงมีวิญญาณังโหตุเอวงมีวิญญาณังมะโหสีติตํจึงมัญญะทาภิกขเวรูปังนี้จังวานิจจังวาเตอนิจจังอันเตยัมปะนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปะนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตัง สมมณุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสเอโสเมตาติโนเหตังพันเตตังจิมัญญาธาภิกขเวเวทนานิจาวานิจาวาเตนิจาวพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามัธมังกัลลังนุตังสมมณุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสเอโสเมตาติโนเหตังพันเต ขังกิมันจะทาพ ja ิฆเวสัญญานิจาวานิจาวาเตียนิจาพันเตยาปนานิจัทุครัวาตัสุครวาตีทุครังพันเตยามปนานิจัทุครัวิปริณามธรรมังกันลังนตังสมุปัสสตุงเอตังมะมเอโสหมสมอโสเมอตาติโนเฮตังพันเตตังกิมันจะทาพิวเว พิกเวสังารานิจาวานิจาวาเตนิจาพันเตยัมปนานิจังทุกคังวาตังสุขังวาเตทุกคังพันเตยัมปนานิจังทุกคังวิปริณามะธรรมังกันลังนุตังสัมมณุปัสสิตุเอตังมะมะเอโสหามัสเมเโสเมตาติโนเอตังพันเตตังคิมันญาถาพิกเววิญญาณังนิจังวานิจังวาเตียนิจังพันเตยัมปนานิจังทุกคัง วาตังวาติทุคทางพันเตยมปนานิจังทุคทางวิปริณามะจำมังกันลังนุตังสัมโนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสเมเอโสเมตาติโนเอตังพันเตตัสสมมาติหาภิกขเวจังกินจิรูปังอตีตานะคตปปจุปันนะอจชะตังวาภิหิตาวาอุราลิกังวาสุขุมังวาหินังวา पनीतांग यांथुरे सी केवा सफांगूतांगता मम सोहमस मिनमे सोता पूताचिवेदना तीतानपचुपन्ना चा वनीता वस सुना पनीता वाथुरे सन्ति के वा सफावेदनाता

ยถาภูตังสัมมาปญญายธัสสะปังยေกเจจสังขาราติฏฐานัสสะตปจูปันนะอจตวาพหิตวาอุราลีกาวาสคุมาวาหินาวะปณีตาวยธเยตุเรสันติเกวะสัพเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหะมะสัมมินะเมโสวะตาเจวะเมตัง ยะถาภูตังสมปัญญายะทัดทัฟังยังกินจีวิญญาณังอติตานะคตปปจุปันนังชะตังวาพหิตทาวาโอราริกาวาสุภูมังวาหินังวาปณีตังวายันโุเรสันติเกวาสาพังวิญญาณังเนตังวมะเนโสหามัสสเมเนเมโสอัตตาเทวเมตังยะถาภูตังสมปัญญายะทัดทัฟัง เอวํปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวกรูปัสสมิงเปนิปินฺฑติเวทนายเปนิปินฺฑติสํญาจเปนิปินฺฑติสังขารเปนิปินฺฑติวิญฺญาณสมิงเปนิปินฺฑตินิพฺพานํวิราจติวิราฆาวิโมจเตวิมุตฺตสมิงวิมุตฺโตมีติยารหูติฌานาชาติอุสิตํพรมจลียํกตํ กรณียังนาปรังอิทัตตาญาติปชาณาติติอิทมโวะชาปะกวาอัตมนาปจับวชิยาภิกขุปกวะโตภาสิตังอภินันทุงมัสมินจัปนาเวะยกรณสมิงปัญญมาเนปจับวชิยานังภิกขุนังอนุปาทายาสเวหิจิตานิวิมุตจิงสุติ